กิ๊กโผล่โต้อัดคลิปจ่อฟ้องกลับรับไปขอโควต้าหวย ถือว่าเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตเนี่ยให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องเลยนะครับหลังจากที่นายศรีสุวรรณจันยานะครับเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยพร้อมด้วยนายสุสยามมากแก้วนะครับหรือว่ากิ๊กเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสน.ดุสิตนะครับเพื่อให้ปากคำนะครับกรณีตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาว่านำคลิปเสียงสนทนาระหว่างนางจุรีพรสินธุไพรข้าราชการการเมืองประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการเฉพาะกิจตรวจสอบผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลเสนอขาย หรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคาเกินกว่าที่กำหนดออกมาโพสต์ตามสื่อสังคมออนไลน์นะฮะ ทั้งนี้นะครับเนื้อหาการสนทนาที่มีการกล่าวถึงประเด็นการจับกุมขบวนการโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลและเกี่ยวพันกับทุนหาเสียงเลือกตั้งใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นำไปสู่การแจ้งความเอาผิดคนที่นำมาเผยแพร่โดยอ้างว่าเป็นการใส่ร้ายกลั่นแกล้งทางการเมืองต่อมาทางด้านของนายศรีสุวรรณนะครับเปิดเผยว่าวันนี้ตนเองเนี่ยพานายสุดสยามมารายงานตัวตามหมายเรียกในข้อหาหมิ่นประมาทและนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จระบบคอมพิวเตอร์ตามที่นายเสกสกลได้เข้าแจ้งความ ส่วนข้อเท็จจริงนั้นนายสุดสยามนะครับจะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเนื่องจากไม่ใช่ผู้มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวเพียงแค่รู้จักกับนายเสกสกลและนางจุรีพรเท่านั้นรวมไปถึงไปรับประทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่งย่านสีลมกับนางจุรีพรโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่กลับมีคลิปเสียงเผยแพร่ในสังคมออนไลน์ วันนี้นายสุดสยามจึงเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจครับโดยจะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ขณะเดียวกันนะครับนายสุดสยามจะเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับอีกฝ่ายด้วยเช่นกันในข้อหาแจ้งความเท็จและหมิ่นประมาท เนื่องจากทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงส่วนกรณีที่ทั้งสองคนให้การว่านายสุดสยามเนี่ยเป็นผู้บันทึกเสียงนั้นส่วนตัวเชื่อว่าเป็นการหาแพะรับบาปเท่านั้นนอกจากนั้นนะครับนายศรีสุวรรณเปิดเผยว่านายสุดสยามมีอาชีพขายรถมือสองและรับพิมพ์ลายเสื้อซึ่งได้รู้จักกับนางจุรีพรเมื่อไม่นานนี้จากการว่าจ้างให้พิมพ์ลายเสื้อจึงมีโอกาสไปทานอาหารกับนางจุรีพรครับแต่ไม่คิดว่าจะถูกกล่าวอ้างว่าเป็นผู้บันทึกเสียงโดยหลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีผู้โทรศัพท์เข้ามาข่มขู่นายสุดสยามครับทำให้เกิดความหวาดกลัวจึงขอให้หยุดการกระทำเช่นนี้นักการเมืองอยากทำอะไรก็เป็นเรื่องของนักการเมืองอย่านำคนบริสุทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้อง ด้านนายสุดสยามนะครับเปิดเผยว่าเมื่อตนเองเนี่ยได้รับทราบเรื่องดังกล่าวจึงมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหลังจากนี้ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจส่วนรายละเอียดตนเองขอให้การในชั้นสอบสวนยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนบันทึกเสียงตามที่ถูกกล่าวหาแต่ยอมรับวันเกิดเหตุไปทานข้าวกับนางจุรีพรและมีการสนทนากันในเรื่องดังกล่าวจริงโดยในร้านมีคนเยอะแต่ในโต๊ะที่ตนเองนั่งมีแค่นางจุรีพรและตนเองแต่ยังมีลูกน้องของนางจุรีพร ห้าถึงหก คนอยู่บริเวณโต๊ะอื่นส่วนท่าทีการพูดคุยของนางจุรีพรซึ่งเนื้อหาในบทสนทนานั้น ตามในคลิปเสียงเป็นการพูดคุยประมาณสองนาทีโดยนางจุรีพรเปิดลำโพงขณะสนทนาจริงตนเองก็ไม่ทราบว่าเปิดลำโพงทำไมคิดว่าโต๊ะอื่นก็ได้ยินเช่นเดียวกันโดยผู้ที่อยู่ใกล้นางจุรีพรมีแค่ตนเองเท่านั้นแต่ไม่ทราบว่าใครเป็นผู้บันทึกเสียง นายสุสยามเปิดเผยอีกว่าในวันดังกล่าวตนเองยอมรับว่าอยากได้โควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลจึงติดต่อนางจุรีพรไปจนได้พบนายเสกสกลและร่วมทานอาหารกับนางจุรีพรครับก่อนจะมาทราบเรื่องตามที่มีการนำเสนอข่าวหลังมีข่าวออกไปตนจึงไม่ได้พูดคุยกับทั้งสองคนแต่อย่างใดและไม่เข้าใจว่ามีเจตนาอย่างไรจึงแจ้งความเอาผิดตนเองและไม่ทราบว่าทางคู่กรณีเนี่ยมีพยานหลักฐานอะไรแต่ขอยืนยันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวครับ